ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์ประกอบการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 4 ของนางสาวณิกนันต์ ศรีสุข ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโนนจาน ประวัติส่วนตัวชื่อนางสาวณิกนันต์ ศรีสุข เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2526 อายุ 38 ปี ที่อยู่ 105 หมู่ 1 ตำบลแก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษาจบจากโรงเรียนบ้านแก แกศึกษาวิทยา ระดับมัธยมศึกษาจบจากโรงเรียนรัตนบุรี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จบจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ เอกบทการตลาด ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เอกบทการจัดการทั่วไป ระดับปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ครุศาสตร์บัณฑิตการศึกษาปฐมวัย ประวัติการทำงาน 1. เป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการโรงเรียนบ้านแก แกศึกษาวิทยา 2. ครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านดงเค็ง 3. ครูผู้ช่วยโรงเรียนสนมศึกษาคาร และปัจจุบันครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโนนจาน งานด้านปฏิบัติการสอน 1. ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย 2. การเตรียมการสอนมีการศึกษาเนื้อหาล่วงหน้า เตรียมสื่อการเรียนการสอน 3. ดำเนินการสอนหรือใช้วิธีการสอนในแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน 4. ผลิตสื่อในรูปแบบที่หลากหลายและปรับปรุงอยู่เสมอเพื่อให้การสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ งานที่ได้รับมอบหมาย 1. สอนในระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 2. เป็นหัวหน้างานพัสดุ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยคุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้ามีการแต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและมีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้าไม่เคยจากราชการและมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง ข้าพเจ้ามีการยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ในการประกอบวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ต่างๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย 2. มาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ข้าพเจ้าสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพบุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ 3. เจตคติต่อวิชาชีพครู ในทุกๆครั้งที่ข้าพเจ้าได้สอนนักเรียนหรือมอบความรู้ให้กับผู้อื่น ข้าพเจ้าจะมีความสุขที่ได้เป็นผู้ให้เสมอ วิชาชีพครูจึงเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้ารัก 4. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมสัมมนาในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิคกระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้จากทุกช่องทาง 5. การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ข้าพเจ้าได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประโยชน์กับองค์กร 6. การดำรงชีวิตที่เหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและปฏิบัติตามค่านิยมของสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาสาระมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดเพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ 2. การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในแต่ละกิจกรรมฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัย 3. การพัฒนาทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการปรับปรุงสื่อการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนอยู่เสมอ 4. การพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจและกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษาทุกกิจกรรม 5. ความสัมพันธ์กับชุมชน ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญและเต็มใจให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในทุกกิจกรรม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้นำเทคโนโลยีมาใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ